ขนาดเราเดินทางจากบ้านมาทำงานในเมือง 4-5 เดือนกลับบ้านทียังคิดถึงบ้านแทบใจจะขาด แต่ถ้าต้องเดินทางไปถึง 5,000 ล้านกิโลเมตร แล้วหายไปนานถึง 6-7 ปี จะรู้สึกยังไง ซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่ยาน Hayabusa ต้องเผชิญ ในภารกิจด้านอวกาศของญี่ปุ่น เขามีเป้าหมายเพื่อไปเก็บตัวอย่างดาวเคราะห์ เพื่อศึกษาจุดกำเนิดของดาวเคราะห์ และรู้ไหมครับ ในภารกิจครั้งนี้มีสิ่งหนึ่งที่ติดไปกับยาน Hayabusa ด้วย นั่นคือถ่าน Panasonic เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทรงกระบอกของ Panasonic ต้องทำงานบนยาน Hayabusa ถึง 7 ปีเต็ม ท่ามกลางอุณหภูมิที่แปรปรวนตั้งแต่-40 ถึง 85 องศา โดยแบตเตอรี่ของ Panasonic ต้องทำงานร่วมกับอุปกรณ์บนยานถึง 4 ตัว เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานสำหรับอุปกรณ์ปรับวงโคจร รวมถึงสัญญาณที่ใช้ในการส่งไปยังจุดลงจอด ซึ่งภารกิจครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศแรกที่สามารถส่งยานไปศึกษาและเก็บตัวอย่างจากดาวเคราะห์นำมาศึกษาที่โลกได้สำเร็จ และที่สำคัญภารกิจระดับจักรวาลที่ใช้เงินมหาศาลขนาดนี้ ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ จึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้เด็ดขาด ภารกิจที่สำคัญจึงต้องเลือกใช้ถ่านที่วางใจได้ แต่ไม่ใช่แค่ภารกิจในอวกาศเท่านั้นที่สำคัญ เพราะจริงๆ แล้วในทุกๆวันของเราเองก็ล้วนสำคัญไม่แพ้กัน เนื่องจากในชีวิตประจำวันของเราอาจจะต้องมีวันที่ลูกต้องการเล่นของเล่นตัวโปรด แต่แบตหมด หรือวันที่มีฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ แต่รีโมททีวีดันกดไม่ติด ในทุกๆวันของเราเองก็ล้วนมีภารกิจที่สำคัญและห้ามผิดพลาดด้วยเช่นกัน จริงไหมครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเลือกถ่านที่วางใจได้เสมอ เพราะไม่ว่าภารกิจเล็กหรือภารกิจใหญ่ก็ล้วนสำคัญไม่แพ้กัน พิชิตทุกภารกิจรอบตัวต้องเลือกถ่านที่วางใจได้ ใช้ Panasonic Battery